โอเคครับ ก็กลับสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกฟิลเตอร์ใน ไอ จี นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นตรงนี้ให้ดูนะครับ เป็นพวกฟิลเตอร์ครับ แล้วเราไปดูกันเลย ผมก็จะมาแจกถึงประมาณ ห้า ไอ จี พอครับ อืม ป่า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 ฟิลเตอร์อันแรกกันเลย เดี๋ยวผมขึ้นมาตรงนี้ตอนถ่ายนะครับ ขึ้นมาข้างๆอ่ะแถวๆข้างๆ โอเค ฟิลเตอร์อันที่สอง เดี๋ยวขึ้นมาข้างๆเหมือนกันนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้แหละ หรือว่าจะไม่ขึ้นดีกว่านะ อันที่สามนะ อัน เออกด กดทำไม กดถ่ายทำไมวะเนี่ย โอ้ เฮ้ย ไปรับไปเรื่อย อ่ะ มาอันที่สี่กัน มันก็จะมีอย่างนี้ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่ง ก็อย่างนี้ครับ มันก็ดีครับ โอเค แล้วก็กลับมาหน้าตัวเก่าครับ ฟิลเตอร์นี้เขาคิดมากเลยครับ ฟิลเตอร์เนี่ยครับ อันนี้เขาคิดมากเลยครับ เดี๋ยวทำให้ดูครับ เห็นไหมครับ เขาคิดมากเลยครับ นี่นะเดี๋ยวดูนะ ดูนะ
ดีเจ Mansuya.
มันมันไม่มูดา ประมาณนี้ครับ อืม ถ้าทุก มา โอเค ก็แจกประมาณนี้แหละครับ ไปแล้ว ก็ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะ จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะมาทำต่อ เข้าใจไหม บาย
เธอคงหลับแล้ว ไม่รู้อะไรบ้างเลย